สบายดีป้าลุง พบพ้อกับช่องน้องมิตรคือเก่าป้าลุง แม่ตาตำหมากหุ่งป้าลุงเอ้ย
แม่น
กินข้าวเช้า
สบายดีพี่น้อง แม่น้องมิตรมาบ่ทันตอนตำ
มาบ่ทันตอนตำป้าลุง
แม่น หมากกระถินแก่นี่ ทั้งแก่ทั้งอ่อน
หมากกระถินแก่ป้าลุง มีปิ้งไก่นำ
แม่น ตำหมากหุ่งปิ้งไก่ยามเช้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
เมนูเฮา
เมนู
จะแซ่บบ่พี่น้อง
เป็นตาแซ่บบ่ป้าลุง มาเด้อ กินข้าวนำกันเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ พี่หมูทางเมืองไทยนำเด้
แม่น
คุณตานำ
ของโปรดน้องคิดอันนี้นะ
เอาของโปรดน้องคิดว่าซั่น ขนม
เอ้า ของโปรดแต่น้องคิด มาเบิ่งเด้อเนี่ยนะ จักสิโปรดแท้แน่
จักสิโปรดแท้แน่ว่าซั่น
เป็นตาแซ่บหมดจอมาเด้อจ้า
หมดจอมากินนำกันเด้อป้าลุงเด้อ โอ้ มีขนม
กระโตกสีเขียวเลย
กระโตกสีเขียวว่าซั่น
เพราะว่าหมากกระถินกะเขียวแล้ว
โอ้ ตำหมากหุ่ง
ขนมยังเขียวอยู่
อันนี้ปิ้งไก่ป้าลุงเอ้ย
เออ สีเขียวเลยพี่น้อง สีเขียว
สีเขียวเลยว่าซั่น
ขนมกะเขียว แถมหมากกระถินเขียวเข้าไปอีก
แม่ตายกไปเลยป้าลุงเอ้ย
เอาบ่วงก่อน
เอาบ่วงก่อนว่าซั่น
ยังมีผู้อยากซด
ซดตำหมากหุ่งป้าลุง
ซดหรือบ่ซดก็ต้องมีบ่วงพี่น้อง แต่ง
แม่น
อย่างมันว่าซั่น มาเด้อ มาเด้อ
หากันงัดแล้วป้าลุงเอ้ย ฮ้อ หนูน้อยก็มากินนำอีก
กินนำเนี่ยบ่แน่เนี่ย หนูน้อยก็บ่นอน หนูน้อยก็
หนูน้อยก็บ่นอน น้องคิดยังบ่มาอยู่ป้าลุงเอ้ย
ใส่น้องคิดเด้ ใส่ ใส่บ่ตาเด้ แม่ใหญ่เด้
เด้อพี่น้อง กินข้าว ข้าวนม
กินข้าว ข้าวนมบ่ตา
ข้าวกับขนมบ่
เอาหมวกออกเพราะว่า
กำลังปรุง
อ้าว หนูน้อยหัว เอาหมวกออก หัวล้านมาเขิกเลย
ฮ้อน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 มาลูก หนูน้อยฮ้อน ใส่บ่ได้
กินข้าวเด้อป้าลุงเด้อ กินข้าวแซ่บ
ๆ ว้า เอาได้นะ
โอ้
เอาแม่เอาให้ ฮ้อนแฮง
กินข้าวแซ่บๆ ตำหมากหุ่งปิ้งไก่
ตำหมากหุ่งตอนเช้าเลยพี่น้อง
ตำหมากหุ่งตอนเช้าเลย ธรรมดานี่ตำหมากหุ่งตอนเที่ยงป้าลุง แต่ว่าอาหารเฮาบ่มีก็เลยได้กินตำหมากหุ่งกับปิ้งไก่ ปิ้งไก่ก็ได้ไปซื้อเอาป้าลุงเอ้ย บ่ได้หากินซ้ำ
แม่น เพราะว่าวันนี้เป็นวันศีล
แม่น
วันนี้เป็นวันศีลก็เลยบ่ได้หากิน
น้องขีดมานำหลัง โอ้ย ซบแดงอีก น้องขีดนี่ ป๊าดตะ บ่ธรรมดาได้นี่
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
ยามห่อขนม
กินข้าวเช้านำกันเด้อ
น้องขีดกับเขามากัน จับขนมเลยป้าลุงเอ้ย
จับขนมเลยเนาะ
เออ เอามาเลย
ของหมัก
ของหมักเลยน้องขีด
ของหมักกูบ่เอานอนน้ำ
นอนนำก็พอดีเบิดเลย
ตื่นมาท้องเต็ม
แซ่บบ่ แซ่บบ่น้องคิด
แซ่บ
ฮะ
แซ่บ
แซ่บหอบอยู่ น้องคิดกับลุงเอ้ย ขนมคาปาก หนูน้อยก็บ่นอน โอ้ย
หนูน้อยก็อยากยืน
3 เดือนกว่าเอง ยืนแล้ว อยากยืนแล้ว โอ้ย
อิ่มแล้วพี่น้อง
เอา พ่อตาอิ่มแล้วซั่น จักแนมหยัง แนมไปแนมมาอยู่หนูน้อยก็ได้
เลือกกินยัง
อันนี้ไม่ยัง
โต หากันยาวเลย หนูน้อยก็ไปแล้วป้าลุงเอ้ย
ลืมข้าวปุ้นมายุบ
เอา ลืมข้าวปุ้นมายุบว่าซั่น ข้าวปุ้นแต่เมื่อวานนี่ป้าลุงเอ้ย
เห็นหุงแล้วป่ะ เห็นหุงแล้วบ่นี่ เออ
หมากกระถินคือบ่เห็นน้องคิดกินหมากกระถินวะ
เลือดหายยัง
เพราะว่าน้องคิดย่างก็
เลือดหาย
ย่างตัวนั้นว่าซั่นน้องคิด
กินเค้ก กินเค้กไปก่อน
บ่ตามนำหลัง
สบายดีป้าลุง กินข้าวเช้านำกันเด้อ แล้วก็บ่าวต้าขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อป้าลุงที่บ่ได้ลงคลิปเนาะ
บ่าวต้าเพิ่นบ่ได้ลงคลิป
ที่คุย
ช่องเพิ่นมีปัญหาป้าลุงเอ้ย
พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าว เอ้ย พ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าว
มาเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวนำกันเด้อ สบายดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เอาข้าวปุ้นมานำหลัง
คนตรวจสอบอยู่
เห็นมีปัญหาเล็กน้อยป้าลุง
แม่น
โอ้
เมื่อเวลาลงคลิปขอโทษขออภัยหลายๆ
แม่น บ่ได้ลงคลิปมื้อหนึ่งสองมื้อเลย
โทรศัพท์มันเคยใช้ซ้ำกันแล้วมันมีปัญหาเล็กน้อยเนาะ จากช่องแม่ต้า ช่องบ่าวมิตรก็มาบ่าวต้า บัดปัญหามาลงที่บ่าวต้า ก็เลยคาติดขัดเล็กน้อยเนาะ เลยบ่ได้ลงคลิปเนาะ
เป็นหยังจั่งใช้แบบนั้น เพราะว่ามันบ่มีเงินซื้อหน่วยใหม่
แม่น
แม่น
บ่มีเงินซื้อหน่วยใหม่
น้องคิดนี่เหมาขนมก่อนเลย บ่ทันเหมาข้าวเลยเดี๋ยวนี้น้องคิดนี่
ก็ข้าวปั้นหนึ่ง
ให้กับข้าวปั้นหนึ่ง จ่งไว้ให้กันได้ขนมก็ได้ เหมาเบิดนี่บ่ได้เด้ ตากล้อง
เอฟเฟกของมัน
จังน่ะเปลี่ยนน้องคิดมาเป็นตากล้องได้จักหน่อย
นั่งตากล้องย่านบ่ทันขนม
ย่านบ่ทันขนมดอกป้าลุงเอ้ย น้องคิดนวลแต่ขนมก่อนเว้ย
หัว
เบิดแล้วป้าลุงเอ้ย ขนมก็ได้
กินกับข้าวพร้อมมัน
น้องชายว่าสิให้น้องคิดไปเอาอยู่ร้านค้าแล้วขนาดนี้มาให้
เออ เอาก็เอานะ คะแนนเอาเงินมา
ยังอยู่พี่น้อง
เงินน้องคิดนี่แหล้ว
มาดอกยันเบิดปลาตากล้อง
นะ เธอยันเบิดปลาตากล้องว่าซั่น จักไผสิอิ่มก่อนหมู่แล้วป้าลุงเอ้ย ทางพ่อตาน่ะไปแล้ว เอาหนูน้อย
บ้านนี้สิบ่ซื้อปิ้งไก่แล้วกันนะ สิซื้อขนมนี่แล้วกันนะ
ซื้อขนมให้น้องคิดเด้อ ปิ้งไก่น่ะซื้อมาให้น้องมิตร
เออ ซื้อขนมมาหลายแพ็คของเรา ฉันก็กินอีก
เงินมา
เงินมาว่าซั่นบ่ตา เงินซื้อขนมกะบ่ค่อยหลายดอกป้าลุงเอ้ย
จวดจ้าดขนาดเลย ดังไฟในนาเลยเด้อ
ฮ้อนท้องวาบๆ ดังไฟในนาบ่ตาว่า เส้นข้าวปุ้นน้องคิดยืดตึบเลย
ท้องดังไฟ บ่ย่างแต่คนล่
ะ เฮ้ย กินตำบักหุ่งมันก็จะแหละ ฮ้อนท้องวาบๆ ลุงมา มาลุง ต้มปลาข่อ
ต้มปลาข่อ บ่ได้กินต้มปลาข่อแต่เหิงแล้วป้าลุงเอ้ย
โอ้ เสร็จ เกือบเสร็จห้ามื้อน่ะ ไว้เท้าหาบ่เห็นซื่อๆ เห็นแต่ลูกมัน
เสร็จ
เอ้า หนูน้อยก็มาอีกแล้วบาดนี้
ตายแล้ว
สวัสดีป้าลุง
แม่ตาอิ่มไปแล้วป้าลุงเอ้ย
ก็อิ่มแล้วป้าลุงเอ้ย หนูน่ะไปสิก็ไม่อยู่หรอก สบายดีป้าลุง สบายดีป้านก
ออกมาเอาขนมให้ตากล้องว่าซั่น
สบายดีป้านกเอ้ย
เอาไปก่อนนี่ตากล้องสิบ่ทัน
สวัสดีครับพี่นก สวัสดีครับคุณป้านก
ไว้ให้แม่ใหญ่แน่
สวัสดีครับคุณตาคุณยาย อยู่ที่นี่
ว่าซื้อขนมมาให้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่ทันได้กิน
ซื้อขนมให้แม่ใหญ่ ไว้อย่าไปใส่กระโตกได้ เบิดอีกได้
เอาอีกเลย
โอ้ย ขนมกินแล้ว
นั่น
เป็นตากล้องให้น้องมิตรดอก
พุ่น ยังๆ แล้วคนละอันเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย
ปาดโตพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ของน้องมิตรตัวนี้
ของน้องมิตรย่านบ่ทัน ตากล้องย่านบ่ทันขนมแม่ใหญ่เอ้ย จ่งไว้ให้อยู่ เพิ่นบ่ให้
แมงวันป้าลุงเอ้ย แมงวันตอม ต้องออกผึกเลย
ป้องปลูกหึมผับเลยวะ จุดลักแม่นสีฟ้าเนาะ เอาแล้วมื้อนี้สีฟ้า
เอาอันนี้เอา
อ้าว ก็สีฟ้าก็ถืกเลยเด้น่ะ สีแดงบ่ได้ยาก
สีขาวก็ถาม
เออ
สีขาวก็บ่ยาก
สีขาวก็ยากคือกันเด้อ
สีขาว สีขาวจักจะเฮ็ดหยังพู้น
แนมเบิ่งนำผู้นั้น แนมเบิ่งนำผู้นี้
สวัสดีป้าลุงอีกเทื่อนึง
ไม่ลืม หิวข้าวแฮง
ยืมใส่บ่
เอาในออนซื้อโทรศัพท์ วานนี้ว่ามื้อนี้ นี่ว่ามื้ออื่น
ประมาณ 1 อาทิตย์
แซ่บบ่น้องมิตร
พอได้ แซ่บๆ ป้าลุง
มันรู้ว่า
เพราะว่าปิ้งไก่ก็ยังอยู่เด้อแม่ใหญ่ ผมบ่ได้เบิดปาลูกชายเจ้าดอก เพราะว่าน้องคิดทันได้กินซ้ำปิ้งไก่
หรือว่ามันกลับมาถูกโทรศัพท์อีก
แนวกินยังหลาย ปิ้งไก่เฮาก็ยัง ตำหมากหุ่งก็ยัง อาหารเช้าเฮาได้นี่
ปิ้งไก่น้องคิดบ่มักดอกเบิ่ง
โตแซ่บกว่าหมู่นะแม่นอันหยังน้องคิด
ขนมแอวเช้
ขนมแอวเช้ว่าซั่น
กินกับข้าว
หมดก่อน
เบิดมื้อละสอบ สอบละ 70 บาท นี่ก็บ่ซื้อปิ้งไก่มื้อน่ะ ซื้อแต่ขนมมากินสอบหนึ่งพอ
ว้าย บ่ได้เด้
บ่ได้ <laughs> น้องมิตร ว้าย บ่ได้แล้วว่าซั่น น้องมิตรบ่แล้ว
เมื่อคืนบ่าวต้าไปย่างป้าลุง
จ้างกะอัน
วันศีล
จ้างกะซื้อขนมมากินแล้วก็กินกับข้าวเลย แต่ว่าน้องมิตรกินปิ้งไก่ก็ได้
ไปเวียก ไปเวียกบ้านกับไผ กินข้าวน้อย กินกับขนมหยังเนาะ
อันจะติด
แซ่บๆ
เป็นตาแซ่บ
นั่นลูก
จะมีเอาข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นต้นน้ำตำหมากหุ่งเลย
เอาข้าวปุ้นใส่น้ำตำหมากหุ่ง
ปลาจีน้อยก็อยากเบิ่ง อยากเห็นมากอะ
ก้มลงไปอีก
น้องนิดสดไปเลย
มันจะกินเด้อ มันก็จะกินเลย
แล้วพี่น้องมานี่ก็สมมาพาควรแล้วเด้อจ้า แม่ตาสิได้ขอลาคลิปนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรแน่เด้อป้าลุง แม่น
จบคลิปเท่านี้แหละ เพื่อมาคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
ช่องบ่าวต้า
ช่องบ่าวต้านำเด้อป้าลุง เพราะว่ามีปัญหานิดหน่อยบ่ได้ลงคลิป 2-3 มื้อแล้ว แม่ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อ เอฟซีทุกท่าน ให้เข้าใจบ่าวต้าแน่เด้อจ้า เพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหา ก็เลยยังบ่ได้ลงคลิปเลย ขอโทษหลายๆ แล้วก็ช่องแม่ต้านำเด้อพี่น้องจ้า อย่าลืมอย่าพลาดเข้ามาฮับดูฮับชมหลายๆหั่นแหละพี่น้อง พอมีรายได้เข้าใช้ในครอบครัวเฮา ขอบคุณล่วงหน้าจ้า บ๊ายบาย สบายดี คลิปหน้าพ้อกันใหม่เช่นเก่าเช่นเคยเด้อจ้า บาย